หุ้นไทยนะครับวันอังคารที่ 19 สิงหาคมนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ SET Index เนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะหลังจากเราแรลลี่กันมาเดือนครึ่งเนี่ย 20% ก็คงจะต้องปรับฐานกันบ้างนะครับหุ้นทุกกลุ่มทุกแนวนะสายดำสายขาวนะครับทุก sector ถูกวนกันมาเล่นครบหมดละเรียกว่าหมดมุกต้องปรับฐานกันบ้างนะครับระหว่างวันวันนี้นะครับ SET Index เนี่ยก็ลงไปทดสอบแนวรับสำคัญนะ 1240 นะ EMA 200 วันก็จริงทำได้ดีนะพยายามยืนได้ทั้งวันแต่ว่ามาฉลับกันในช่วง 10 นาทีสุดท้ายก็หลุดลงมานะปิดที่ 1,235 จุดก็ไม่ได้ถือว่าเสียหายนะเพราะว่าเงินไม่ได้ออกเยอะเลยนะครับวันนี้ต่างชาติขายเพียงแค่ 416 ล้านบาทกองทุนขายประมาณพันล้านถือว่าไม่น่าเกลียดอะไรนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะถ้าดีที่สุดนะเด้งกลับไปยืนเหนือ 1240 ได้นะถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเด้งไม่ได้ไม่เป็นไรอาจจะมีถอยลงมาอีกนิดนึงแต่ว่าแนว 1220 นะควรจะเป็นแนวที่หยุดลงแล้วก็ควรจะเด้งได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า 1220 ยืนไม่อยู่นะก็อาจจะเห็นลงไหลลงไปหาประมาณสัก 1,200 จุดนะก็ถือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายตรงนั้นละกันนะครับสิ่งดีๆของการปรับฐานก็คือว่าเราจะได้เลือกซื้อหุ้นพื้นฐานดีๆนะเพราะว่าตอนที่มันแรลลี่มาเร็วๆเนี่ยหลายๆคนซื้อหุ้นไม่ทันเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้หุ้นมันปรับฐานลงมาหุ้นพื้นฐานดีๆมันก็ลงมาด้วยรวมถึงหุ้นปันผลด้วยนะเพื่อนๆต้องไม่ลืมนะวันที่ 21 ถึงวันที่ 29 นี้นะครับจะมีหุ้นขึ้นเครื่องหมาย XD ถึง 114 ตัวนะเพราะงั้นเพื่อนๆอาจจะใช้จังหวะนี้ในการเลือกซื้อหุ้นปันผลดีๆก็ได้นะส่วนรายชื่อหุ้นปันผลสามารถไปดูได้ที่เพจน้าแดงคุยกับนักลงทุนนะครับ